สวัสดีจ้า พ้อคือเก่าล่ะค่ะ ต่อเลยเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวผัดนกกระทาจ้ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรานกกระทา ใส่น้ำปลากะผงนัวก็พอจ้ะ ของป่าบ่ต้องใส่อิหยังมากมายค่ะ นกกระทาเฮาคั่วให้แห้งไว้แล้วค่ะ จ้า แซ่บๆ เด้อพี่น้อง โอ้ ผัดกะเพรายามใดกินยามนั้นพี่น้องเอ้ย กุ๊บ ในครัว คั่วให้แห้งมาผัดเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่เลย เสร็จเรียบร้อย เฮาใส่กับผงนัวกะน้ำปลาก็พอจ้ะพี่น้อง ของป่าบ่ต้องอิหยังมากมายค่ะ คั่วนกกระทา นี่ค่ะ ผัดนกกระทาลุยสวน สวนกะเพราเดี๋ยวพี่น้องใส่ได้หลายเลยเด้อจ้ะ แซ่บๆ จ้ะ มา มาจ้ะ กินแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดนกกระทาจ้ะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง คำนี้จ้ะ มา มาค่ะ จัดโต๊ะเลยค่ะเฮา